นั่นครับฝั่งตรงข้ามผมนะครับเป็นตือคาโคประตูเชียงใหม่นะครับผมแต่ว่ามาขายที่หลังกองบิน 41 ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันครับตือคาโคครับผม นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเต้าหู้ทอดนะครับเผือกทอดเนี่ยเขากำลังทอดกันอยู่นะครับ ตือคาโคครับ ลูกค้ารอเยอะเลยนะครับ
ก็มีคนเดียวนะคะ
คนเดียวค่ะปิดเลยค่ะ
ไม่ทำแล้วเนาะ
มันมีไม่ได้ด้วยค่ะเป็นคนเรา ของมีคนเดียว
เขาใส่ในพิมพ์ในบล็อกเนี่ยนะครับแล้วก็แขวนอยู่
ไทรอยด์แบบอ้วนหรือแบบผอม
ตือคาโคประตูเชียงใหม่สาขากองบิน 41 ครับเดี๋ยวเรารอให้เขาทำเสร็จแล้วชิมกันครับ
บางคนเป็นไทรอยด์แล้วผอม
เป็นไฮโปไฮเปอร์
ไฮเปอร์ผอม
ไออ้อยเป็นผอม
นี่เป็นเต้าหู้นะครับผม
ได้แล้วค่ะไปที่แรกเอา
นี่ครับตือคาโคประตูเชียงใหม่นะครับสาขาด้านหลังกองบิน 41 ครับ คนรอคิวกันเยอะเลยครับ อันนี้เป็นโถน้ำจิ้มนะครับ
145
อย่างละ20ครับ ครับผมนี่ก็คือตือคาโคนะครับผมเขาบอกว่าเป็นของ บอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นของดีประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยผมขออนุญาตใช้มือตือคาโคนี่จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าก็คือคล้ายๆกับเผือกทอดนะครับผมแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแป้งแบบกลมๆแล้วก็ดูที่น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มก็จะคล้ายๆกับน้ำจิ้มเผือกทอดเต้าหู้ทอดคือตือคาโคเนี่ยเขาจะขาย คู่กับเต้าหู้ทอดคล้ายๆกับเผือกทอดนะครับนี่ผมจะให้ดูตรงกลางนะครับ ฉีกให้ดู นี่ครับก็จะเป็นนี่ครับเป็นเผือกนะครับ เผือกแล้วก็แป้งทอดเป็นกลมๆอย่างนี้ครับเขาจะมีแม่พิมพ์ทอดนะครับเดี๋ยวดูในคลิป นี่ครับจะเห็นชัดนะครับเผือก เขาเรียกว่าตือคาโคนะครับลองชิมครับ อร่อยครับ คล้ายๆกับ เต้าหู้ทอด แต่เขาเรียกว่าตือคาโคนะครับ อันนี้ผมก็จะชิมเต้าหู้ทอดนิดนึง ก็จะขายคู่กันครับ เต้าหู้ทอดกับตือคาโค นี่ครับตือคาโคของดี อีกอย่างหนึ่งของเชียงใหม่ครับ ที่พาณิชย์จังหวัดเขายกให้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เอาชิ้นนี้ดีกว่าเห็นชัดนี่ครับ เป็นแป้ง แล้วก็เผือกครับ ถ้ามาเชียงใหม่ลองหาชิมกันครับ มีขายอยู่แถวประตูเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าสาขาที่ผม ซื้อเนี่ยอยู่หลังกองบิน 41 ครับ ตือคาโคประตูเชียงใหม่ครับ